เมื่อปีที่แล้วผมได้ ไปร่วมทัวร์กับพี่วิชาญประมาณสัก 4-5 ครั้ง
ไปเรียนรู้ไปศึกษาไปเองนะครับ
ไป เทพาจะนะนาวีสะเดาประมาณ 5 ครั้งไว้เพื่อไปเรียนรู้ศึกษาชุมชน บ้านเมืองอำเภอ ของที่อื่นเพื่อจะมาปรับปรุงใช้กับบ้านเองนะครับ ถ้าเราไม่ไปดูบ้านเพื่อน เราก็ต้อนรับทัวร์ไม่ถูก นะครับ ขออนุญาตเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของคาบสมุทรสถิงพระ สักเล็กน้อยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2,500 ปีที่แล้ว ยังไม่มีพื้นดิน ที่นักวิชาการเขาเรียกว่าสันทราย ก็คือเส้นทางสายหลักที่ทุกท่านขับรถมาตั้งแต่ตอนเช้า ยังไม่มีผืนดินผืนนี้ที นั่นหมายถึงว่า ทะเลสาบ ที่ท่านลงไปเที่ยวกันเมื่อตอนเช้าน่ะเป็นทะเลผืนเดียวกันกับทะเลอ่าวไทย ทะเลจะทะลุเข้าหากันเป็นพื้นน้ำพื้นเดียวกัน 2,000 ปีที่แล้ว 2,500 ปีกว่าๆมา หลังจากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกทำให้เกิด สันดินสันทรายทับถมกันไปทับถมกันมาเป็นเวลา 2,000 กว่าปีก็ได้เกิดผืนดินที่เรียกว่าคาบสมุทรสถิงพระนี้ขึ้นมา ก็มีหลักฐานปรากฏก็คือ หินปะการัง หินปะการังนี้ อาจารย์บรรจงทองสร้าง ที่เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มอราชภัฏท่านใช้เวลาขุดหาประมาณ 2 ปีที่แล้ว ขุดตั้งแต่สิงหนคร ไล่จนไปถึงเขาบาท หัวไทรเพื่อหาร่องรอยของหินปะการังว่าที่ไหนเจอมากที่ไหนเจอแผ่นหนาที่ไหนมีความหนาแน่น เยอะที่สุด ก็พอจะสรุปได้ว่ามาเจอที่พังยางมากที่สุดแล้วก็มีความหนามีความกว้าง นะครับอาจารย์บรรจงเพิ่งมาขุดเมื่อสักเดือนที่แล้วแล้วตอนนี้ส่งหินปะการังไปพิสูจน์อายุอยู่ที่สถาบันนิวเคลียร์แห่งประเทศไทยนะครับคงจะ ได้ รู้ผลในไม่กี่วัน พอเกิดพื้นดินมาบนคาบสมุทรสถิงพระแล้ว มันก็เกิด เป็นหน่อเป็นตุ่มยังไม่มีพื้นดินที่เสมอเรียบเหมือนตอนนี้ โผล่ขึ้นมาแต่ละเมืองแต่ละเมือง ตรงไหนที่ผืนดินโผล่ขึ้นมาก่อนก็ได้มีการก่อตั้งชุมชนก่อน ยกตัวอย่างเช่น ชุมชนโบราณพังยางชุมชนโบราณสีหยังชุมชนโบราณพระโคะชุมชนโบราณสถิงพระไล่ไปถึง หัวเขาแดง ก็ได้มีการก่อตั้งชุมชน พอก่อตั้งชุมชนในสมัยก่อน ไม่มีแหล่งน้ำนะครับ ชาวบ้านก็เลยต้องขุดพังหรือว่าตักพังหรือว่าจากพังก็คือซ่าน้ำของเขานะครับ ขุดพังเพื่อ เอาน้ำมาอุปโภคบริโภค พอมีก่อตั้งชุมชน ก็ต้องมีการสร้างวัด ท่านเห็นได้ว่าขับรถมาจากคาบสมุทรสงขลาตั้งแต่สิงหนครไปถึงหัวไซ วัดเยอะมากสองข้างทางวัดเต็มไปหมดพอไปถนนฝั่ง ริมทะเลสาบริมทะเลอ่าวไทยฝั่งนู้นก็มีวัดเต็มเยอะพอมาฝั่งริมทะเลสาบก็มีวัดเยอะ เพราะคนสมัยก่อน พอตั้งชุมชน ก็ต้องตั้งวัดไม่อยากเดินไปทำบุญที่ไกลๆก็มีการสร้างวัด ยกตัวอย่าง ตำบลบางยางมี4หมู่บ้านแต่มีวัดอยู่5วัด ขับรถมา1กิโลเมตรเจอ1วัด1กิโลเมตรเจอ1วัด แล้วก็ตะพังจะมีเยอะมาก ประมาณเกือบ20ตะพัง ตะพังเล็กบ้างใหญ่บ้างนั่นหมายถึงว่าตรงไหนมีตะพังตรงนั้นมีชุมชนตรงไหนมีชุมชนตรงนั้นมีวัดควบคู่กันไป3อย่าง จะเป็นคล้ายกัน บนแนวสันทรายสันหลักที่โผล่ขึ้นมาก่อนก็คือถนนสายหลักสาย 408 หัวไทรถึงสงขลานั่นคือสันทราย สันหลักที่มีการก่อตั้งชุมชนมาก่อน นะครับ หลังจากนั้น พื้นดินก็ค่อยๆงอกขึ้นมาเรื่อยๆบวกกับน้ำทะเลลดลง ก็ทำให้ เกิดเป็นคาบสมุทรสถิงพระที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ พอมีการปิดกั้นทะเลไม่ให้ต่อ เชื่อมกันระหว่างทะเลสาบกับทะเลอ่าวไทย ก็ได้เกิดเป็นทะเลสาบสงขลาขึ้นมา ทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลที่มีเส้นทางการเปิดประตูไปสู่ทะเลน้ำเค็ม ก็คือผ่านไปทางเชแลไปทาง ออกที่กอยอ ผ่านที่ปากลอ ทะเลสาบที่มีการเชื่อมต่อกับทะเลน้ำเค็มเขาเรียกว่าทะเลสาบลากูน ซึ่งมีที่เดียวในประเทศไทยและก็มีไม่กี่แห่งในโลกทะเลสาบที่มีการเชื่อมต่อกับทะเลน้ำเค็มก็คือลากูน นะครับ ในรอบทะเลสาบ มีเรื่องราวประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคาบสมุทรพระและก็ฝั่งของพัทลุง พัทลุงมีวัดเขียนบางแก้ว ท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือว่าเคยไปสัมผัส วัดเขียนบางแก้วถ้าเราดูแผนที่เป็นเส้นตรงกับวัดจะทิ้งพระที่เราจะไปหลังจากนี้ จะอยู่ตรงกันถ้าดูแผนที่รูปแบบของเจดีย์ก็เหมือนกันการสร้างเจดีย์แบบยุคเดียวกัน สันนิษฐานว่าเป็นช่างเดียวกันขับเรือไปมาสร้างไปสร้างมาจนเสร็จทั้งสองฝั่ง รูปแบบเจดีย์ของวัดพระโคะ ก็คล้ายกัน แล้วก็รูปแบบเจดีย์ที่รอบคาบสมุทรพระ จะสร้างรูปแบบคล้ายกันแล้วก็สร้างด้วยหินปะการังซึ่งมาขุด ค้นมาขุดเจอมาขุดหาที่พังยางเยอะที่สุดเพราะที่อื่นขุดแล้วเจอน้อย ก็เลยมาขุดที่นี่เพราะที่นี่จะมีการทับถมของตะกอนดินตะกอนทรายมายุคอันดับต้นๆนะครับ ยุคนั้นเกิดมาพร้อมกับ เมืองโบราณสีหยังเมืองโบราณพระโคะเมืองโบราณ จะทิ้งพระ นี่คือเมืองโบราณเก่าแก่ดั้งเดิมของ คาบสมุทรสถิงพระหลังจากนั้นก็เกิดชุมชนเกิดเมืองขึ้นมา ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับนี่คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ของคาบสมุทรสถิงพระนะครับ แล้วมาเรื่องราวประวัติของ ชุมชนโบราณพังยาง วัดพังยางแห่งนี้นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1380 บวกลบคูณหารแล้วก็ 1,188 ปีที่แล้วมามีการก่อตั้งชุมชนโบราณวัดพังยางโบราณ นะครับ 1,188 ปีมาแล้วมีการสร้างวัด หลักฐานที่ปรากฏให้เห็นก็คือเจดีย์ที่อยู่หน้าศาลาการประเรียนเจดีย์นี้สร้างมาควบคู่กับวัดแต่เจดีย์นี้ ได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากรเพราะว่าช่วงนั้นจะเริ่มผุพังนะครับกรมศิลปากรก็ได้ มาบูรณะ อาจจะไม่เห็นร่องรอยของ หินปะการังที่มาก่อเป็นชั้นเป็นชั้นเพราะว่า ถูกปูนโบกทับ แต่ถ้าจะไปดูที่วัดพระโคะเจดีย์องค์ใหญ่จะไปดูที่วัดจะทิ้งพระเจดีย์องค์ใหญ่จะมีช่องทางให้เราเข้าไปดูข้างในได้ จะส่องไฟฉายเข้าไปดูจะเห็นหินปะการังแบบนี้ ใช้เป็น วัตถุในการสร้างเจดีย์เพราะสมัยนั้นไม่มี อิฐหินดินเผานะครับมายุคหลังเครื่องปั้นดินเผายุคหลังนะครับ สิ่งที่ปรากฏให้เห็นอย่างหนึ่งก็ เคย ขุดเจอ เทวรูป ที่อยู่ในวัดขุนช้างในพื้นที่ตำบลบางยางตอนนี้เป็นวัดล้างนะครับเทวรูป รูปแบบเทวรูปที่อยู่ในเสื้อผมนะครับ เป็นองค์พระวิษณุ ที่ไม่มีเศียรไม่มีแขน ย้อนกลับไป ให้นัก วิทยาศาสตร์นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีต่างๆไปพิสูจน์ยุคก็คือ ในพุทธศตวรรษที่ 12 ก็คือ 1,000 กว่าปีมาแล้วที่เทวรูปองค์นี้มาอยู่ที่พังยาง เทวรูปองค์นี้ เป็นความศรัทธา ในลัทธิพราหมณ์ หรือว่าศาสนาพราหมณ์ ก็แสดงว่า 1,000 กว่าปีที่แล้วมีลัทธิพราหมณ์ลัทธิฮินดูมาเผยแพร่ศาสนาควบคู่มากับ ศาสนาพุทธ อีกที่หนึ่งที่จะ เห็น เด่นชัดก็คือ ถ้ำคูหา อยู่ที่ข้างวัดพระโค ข้างวัดพระโค ด้านทิศเหนือ คนใต้เรียกว่าปลาตีนนะครับ จะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่งแล้วก็มีการขุดถ้ำอยู่สองถ้ำถ้ำเป็นถ้ำที่ขุดด้วยมนุษย์ ในถ้ำมี ร่องรอยจารึกเรื่องราวของการไปประกอบพิธีของ ลัทธิพราหมณ์ก็คือมีโยนีมีศิวลึง แล้วข้างล่างภูเขาจะมีตะพังเรียกว่าพังพระ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็คือเรื่องราว ยุคเดียวกันที่ ขุดค้นเจอเทวรูปที่บางยาง อายุเทวรูปก็ 1,000 กว่าปี แล้วก็ในเสื้อจะเห็นได้ว่ามีเจดีย์องค์เก่าที่ยังไม่ได้รับการบูรณะนะครับ ฝั่งนี้เป็นเจดีย์องค์ที่บูรณะแล้ว แล้วก็แผนที่ลายๆที่เห็น ก็คือแผนที่กันปนาวัด หัวเมืองพัทลุง แผนที่กันปนาเขียนขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา ในแผนที่ปรากฏ เมืองพังยาง มีอยู่3แผ่นนะครับที่เชื่อมโยงพังยาง แผ่นแรกก็คือเขียนว่าเมืองพังยางแผ่นที่2เขียนว่าเมืองวัดพังยางตีนท่า แผ่นที่3เขียนว่าวัดพังยางขุนคลองพลสาร นั่นแสดงว่า ในอดีตมีวัดอยู่2วัดติดกัน คือวัดพังยางตีนท่ากับวัดพังยางขุนคลองพลสาร แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าที่หลงเหลืออยู่ปัจจุบันเป็นวัดอะไรกันแน่ แต่ผมสันนิษฐานด้วยตัวผมเองว่าคงจะเป็นวัดพังยางตีนท่า เพราะว่า ฝั่งนี้ของวัด มีคลองพังยางอยู่ วัดพังยางปัจจุบัน อยู่ทิศเหนือของคลอง ทิศเหนือคนใต้เรียกว่าท่าตีนท่าตีน แสดงว่า วัดนี้อยู่ท่าตีนของคลองก็น่าจะเป็นวัดพังยางตีนท่า ส่วนวัดพังยางขุนคลองพลสารตอนนี้ไม่มีปรากฏร่องรอยให้เห็นนะครับ เรื่องราวประวัติ ชุมชนโบราณผมได้บรรจุไว้ในเสื้อพิมพ์ลายเพื่อ